ครับมื้อนี้พ่ออุทิศก็ได้มาตามบ้านผู้เพิ่นฝันแม่นเด้อ มาตามหาผู้เพิ่นฝันแม่น นี่แหละครับ บ้านเพิ่น นี่แหละผู้เพิ่นฝันว่าอันนั่น งูเข้าบ้านบ้านเลขที่เพิ่นมันถือก
แต่ว่าอันถึงงวดหน้าสิได้อีหลีละสิเอามาให้แบ่งปันอีหลีล่ะ
ถือกคักถือกแน่ ก็เลยมาตาม มาตามน้องผู้เพิ่นฝันนั่นล่ะนี่แหละบ้านเพิ่นอิหยังเนาะก็ซุ่มแซวกันแต่เนาะบ้านนี้เนาะ
หมวกหมวกเดี๋ยวไปคลิปใหม่จังใส่หมวกเดี๋ยวสิไปอันนี้อีกอยู่
ฮะ ก็ซุ่มแซวกันแต่แม่พิมพ์
คลิปใหม่
จ้าแม่พี่เอาเงินมาให้แม่เล็กซื้อขนมแม่เล็ก
ปลา
ส่งมัน
โอ้ยส่งมานให้มันมานคือเก่าเด้อ
จ้าส่งมาน้ำกันเนาะนี่ละลูกสาวเฮาที่บอกเลขถือนี่ละสวัสดี
ยายพิมพ์เด้อ
จ้ะ
เพิ่นเด้อลูกนี่ละบอก เอฟ ซี นะลูกตายละคือฟันแม่นเด้อลูก
ลูกสาวก็คือผู้งามแท้
ฟันแม่นค่ะแต่อยู่ปอใดล่ะล่ะ
อยู่ ปวชสามจ้า
อืมนี่ละคุณแม่เฮาคุณแม่ของลูกสาวเฮานี่ละ
เออสวัสดีจ้า
นี่แหละพ่อที่ก็ได้มาตามบ้าน
เออ
มาถามไปถามมามิตรลูกค้าเนี่ยย่างเบ้อ
แต่ว่าอันเรียนอหย่างลูกบอก เอฟ ซี ฟังให้เพิ่นอยากฮู้
เรียน เรียนแผนกบัญชีจ้า
อืมนี่เด้อค่ะชื่อน้องหยังลูก
น้องกลางจ้า
น้องกลาง
อืมน้องกลาง
อืม
แม่มีลูกจักคน
ลูกสองคน
สองคนผู้ชายกับผู้หญิงนี่บ่จ๊ะ
มอผู้หญิงสองคน
อืมเป็นหยังคือจิตดีแต่ลูกคือจังอีหยังฝันกับฝันแม่น อืมคักเนาะ
โดนโดนฝันอยู่ดอก
งวดแรกที่ว่าผู้เฒ่ามาบอกกับอีหลานนี่บ่ฝันลูก
แม่นแม่นี่นางอันนี้ล่ะฝันผู้เฒ่ามาบอกเก้าเก้าศูนย์ว่าซั่นตอนนั้นน่ะ
เก่าเก่า
นางอันนี้ล่ะ จังว่าอั่นบอกไปซื้อให้แน่ว่าซั่นผู้แม่เพิ่นว่าจะเอาตัวหนึงเนาะก็เขียนผิดให้เพิ่นพุ่นแล้วสองคูณสองพุ่นแล้วเพิ่นก็ดีใจว่าซั่นเนาะลูกฝันแล้วไปซื้อเออบ่เคยซื้อจักเที่ยเนาะได้สองคูณสองก็ดีใจแล้วเนาะลูกก็เลย
คนบ่ซื้อเลขมันบ่แม่
เอาบ่ค่อยซื้อดอก
ซื้อพอได้ฟังน้ำมูลล่ะ
อาข่อยผู้นั้นเพิ่นก็ถือดีดีเด้อ
เพิ่นมักเล่นอยู่นั่น
อาผู้นั้นเพิ่นมักซื้อเด้เราเฮ็ดเลขดีดี
อัน อัน
งวดนี้เพิ่นมาซิมแล้วบ่นาง
เพิ่นมาบอกแล้วจ้า
นี่ซื้อตัวใดล่ะนาง
สี่สามสามจ้า
โอ้สี่สามสามสี่
บ่เป็นหยัง
สี่สามสามสี่เด้เนาะนางเนาะ สี่สามสามมาสั่นให้พิน
อื
นะน้องว่า
ม
น้องเฮงเป็นคนขี้อายอีหลาเขียนให้เพิ่นในลูกเขียนให้เพิ่นแหน่
น้อง น้องว่าตองวดมันบ่แม่เล็ก
แม่นแม่นน้องว่าตองหัวเด้องวด
ผู้เพิ่นฝันแม่นถือว่าสอง
อื
นี้เด้อ
งวดแล้ว
ม
ก็ยังเข้าใจว่าอยู่บ้าน
พูน งวดนี้เพิ่นก็ว่ามาซิมใหม่ว่าสั่นแต่ว่าก็บ่มั่นใจดอกได้ยินพ่ออันค่อยๆว่าสั่นเพิ่นว่าน่ะพ่อมีแมวนี่ล่ะว่าสั่น
จ้า อืม จ้า
น้องก็เลย
ยังขึ้นยับบ่
อันนี้ล่ะอีนางหน่อย
ส่งให้ให้แม่พิมพ์เบิ่งแหน่ลูก
นี่อันน้องหยังก็คือไม่พิมพ์ลืมอีกแล้ว
อันน้องกลางน้อง
น้องกลาง
กลางบ้าน
นี่ล่ะอันน้องกลางเว้าสู่ฟังเด้อค่ะเด้อว่าอัน เพิ่นก็มาซิมต่องวดนี่ล่ะน้องกลางว่าเนาะลูกเนาะ
โอ้
แต่ว่าหนูนั่นก็บ่ทันมั่นใจดอก
กินนม
เดี๋ยวอันใกล้เลขสิออกแม่นบ่ลูกเดี๋ยวจะบอกแม่พิมพ์มาทายทำอีกแม่นบ่ลูก
จ้า จ้า
เพราะว่าอันใกล้เลขสิออกมันสิแม่นแม่นบ่แม่ เนาะ เพิ่นจะมาบอกตอนเลขสิออกแม่นบ่ลูก แต่ว่านี่ก็ว่าต่องวด
ต้องมาเด็กหน่อยก็สิฝันแม่นแม่น
ก็เลยอยากให้เป็นแนวทางบ่ลูก
คนอยู่บ้าน
จ้า
เนี่ย
นี่ล่ะคนฝันแม่นเด้อค่ะเด้อน้องกลางเด้อกำลังเรียนอยู่เนาะลูกเนาะเนี่ยสาวสวยของแม่พิมพ์เด้อลูกสาวเด้อนี่เด้อ
ยี่สิบ แต่แม่นนั่นเรียกกันนะ
<laughs> เดี๋ยวอันงวดนานน้องกลางบอกเลขส่งมานี่เด้อ
แต่พอที่เสียเงินมาซื้อขนม
จ้า
เออเดี๋ยวอัน
บอกว่าหยัง
เอฟ ซี จะว่าโอ้ยน้องกลางคือแม่นแท้เอาเงินให้น้องกลางซื้อขนมก่อนนะเบิ่นสิว่าเด้อลูกเด้อนี่ล่ะน้องกลางบอกให้เพิ่นแม่นๆเด้อลูกเด้อ
แม่เขาเจ้าได้ บ่ได้บ่ได้บอก
จ้า
น้องกลางคนจิตดีเด้อค่ะน้องอัน ออกเจ็ดหนึ่งงวดที่แล้วเด้อค่ะเด้อเขียนเจ็ดหนึ่งนำลูกเขียนเจ็ดหนึ่งนำเพราะว่า
นี่ละบ้านเลขที่
งูเข้าบ้านอีหลาเนาะ
จ้า
เออเออแม่นอยู่ดอก
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
งูเข้าบ้านออกตัวนี้เต็มๆเลย เอฟ ซี เอ้ยตาแม่สิถามบ้านนี้ว่างวด งวดที่ว่าผู้เฒ่ามาบอกเพิ่นมาบอกจังใดลูกเว้า เอฟ ซี ฟังแหน่ลูก
นางก็นั่งอยู่เรือนบัดนี้ก็เห็นผู้เฒ่าเพิ่นย่างเข้ามาจ้ะ
จ้ะ
เพิ่นก็บอกว่าเก้าเก้าศูนย์ว่าซั้นเดะ นางก็เลยบอกแม่ไปซื้อ
อืม อันผู้เฒ่าเป็นมาบอก ย่างมาหาเลยจังสิบ่ลูก
จ้า
อืม อีหลาเคยฝันแบบนี้บ่
บ่จ้ะ
บ่อืม
เป็นเฮือนเฮือนเก่าอยู่เฮือน
น้องเพิ่นอยากเขินกล้องเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้ออย่าว่าให้แม่พิมพ์เด้อแม่พิมพ์คันแม่พิมพ์บ่เว้าน้องก็บ่เว้าจังซี่ล่ะ
ค่อยเป็นคนบ่ค่อยมักปากดอกเพิ่น
<laughs> นี่ล่ะ อืม เว้าเว้าบ่ค่อยเป็นเนาะลูกเนาะ
แม่นเว้าบ่ค่อยเก่ง
บาดที่นี่งวดที่วังอันว่าอันออกเจ็ดหนึ่งนี่ เหตุการณ์เป็นจังไดลูกเว้า เอฟ ซี ฟังแหน่ลูก
นางนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในเรือนจ้ะ บัดนี้ ประตูมันก็เปิดไว้ บัดนี้นางก็เลยเห็นงูเข้ามา งู เอ้อ แมวก็ตบงูจ้ะ แล้วก็เลยเห็น
อืม
ทางตลาด
โอ้ขนลุก <laughs> ตัวใหญ่บ่ลูก
ตัวใหญ่ <laughs> งูเห่าตัวใหญ่จ้ะ
ใหญ่
อืม ปาดบ่แม่นเพิ่นมาบอกเลขคักแน่บ่ลูกเนาะ
เพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ แม่ก็เข้าไปเล่นในบ้านพุ่น
นางอยู่เรือนคนเดียว
โทรเข้าไปว่างูเข้าบ้านว่าซั่นงูเข้าบ้านมาแม่แม่งูเข้าบ้านว่าซั่นแม่ก็แล่นมาทุกคนในบ้านพุ่นเด้
มัน อืม
ย่านเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ
จ้า
งูเข้าเข้าดูอยู่งูก็ดิ
เขาดูอยู่บ่แม่งู
อืมเข้าดู
งูเห่าบ่จ้ะแม่
งูเห่า
อืม
ว่าว่ามันเป็นพื้นต่ำบ่ฮะ
แต่ว่านี่ล่ะก็น้องก็มีเส้นเนาะแม่เนาะเพราะว่าอันคันงูคันหยังมานี่เพิ่นจะให้โชคโลดเด้ตามที่แม่พิมพ์เคยเห็นน่ะ
จ้ะ
คือฝันเกี่ยวกับงูยามใดก็จะเลขก็จะออกคือกัน อันนี้มาด้วยตัวโตเพิ่นเลยเนาะแม่เนาะเพิ่นมาให้โชคเฮานี่ล่ะค่ะ
ในเท่าใด เฮ็ดได้จักโต จักโต
งูเห่าเนาะลูกเนาะมา
จ้า
อืม
เพิ่นเอาตัวเราตัด
นี่ล่ะ น้องให้ต่องวดเนาะว่ามีผู้มาบอกเนาะลูกเนาะ สี่สามสามสี่สามสามสี่เด้อค่ะเด้อก็ให้เป็นแนวทางเนาะลูก
จ้า
แต่ว่าคันจังใดก็สิมาอีกเทื่อนึงดอกเพราะว่าน้องก็บ่ทันได้จิตนิ่งปานใดค่ะหัวเลขหัวก็ออกเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่านี่ว่าต่องวดก็อยากให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะเนาะแนมเบิ่งก่อนเนาะลูกเนาะ ให้แนมเบิ่งซะก่อน <laughs> ถึกบ่ถึกอย่าว่ากันเด้อน้องว่าน้องเขินเด้อนี่ <laughs> ครั้งแรกกันบ่มีผู้มาถ่ายทำลูก
ครั้งแรก
จ้า
อืมนี่ล่ะค่ะมีแต่เรียนหนังสือ
บ่ค่อยออกมาเว้านำหมู่ดอกบ่ออกมาสุงสิงใช่ไหม
จ้ะ
เออว่าคุณครูจันมาเยี่ยม
อืม
บ้าน เอาทุนการเรียนดี
เรียนเรียน
ดีเทียนดีมาให้
พุ่นฟังแม่เพิ่นบอกอืมเก่งเนาะ
เออครูจะเอาทุนเรียนดีมาให้
เรียนอยู่บ้านเฮานี่
จ้ะ
เลยค่ะเออ
เห็นบ่
เรียนอยู่
สกุลเทคนิคนี่แหม
สกลเทคนิค
อืม คุณแม่ก็ปลื้มอยู่เด้เนาะลูกสาวเป็นคนดีเนาะแม่เนาะจังว่ามีเส้น
<laughs> เพิ่มอยู่ อืม
ว่าน้องก็เลยมีเส้นบอกเลข
ช่วง
ใกล้ใกล้สิได้มาบ้าน
ถือตลอดเนาะค่ะเนาะ
อืม
หกตุลาขึ้นเครื่องอยู่พุ่น
นี่ค่ะ
ห่อเท่าวันที่เจ็ด
จังใดกับ ฝากในเด้อค่ะเด้อน้องเฮาเนาะน้องกลางเฮาเด้อค่ะเด้อ
ลงเกมเจ็ดนี่ มากักตัว มาสิกักตัวสิบสี่มื้อแล้วมันสิกักตัวเจ็ดมื้อบ่ทันรู้จัก
คุณแม่ก็เป็นคนดี
อยู่บ่ทันได้ฉีดยาเนาะ
สิบสิแล้วสิสองเข็มแล้ว
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผู้ทิศแม่พิมพ์นะอย่างมีโชคกันเด้อค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์ก็มาตามต่อให้เด้อค่ะเด้อ
เขาบอกเขา เขาเก็บเสื้อผ้าเขาบ่ได้กักตัว
ผู้ที่เพิ่นบอกเลขเฮานั่นละหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งเพราะว่าบ้านเลขที่น้องงูเข้าบ้านน้องจ้า
แต่ว่าคันกักตัวก็สิ ว่าแล้ว
แล้ว
แต่ว่าสุดปีกายกักสิบสี่
เดี๋ยวอันเลขสิออกแม่พิมพ์จะมาตามอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ
ฉีดยาสองเข็มแล้วไปได้ทั่ว
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาตามต่อให้เด้อค่ะเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ